สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมายำไข่ดาวครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง ไข่ดาว ตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง พากินพาเที่ยวพาเฮ็ดพาทำคือเก่าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบในการเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง เริ่มจากไข่ครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ผงชูรส พริกปั่นครับพี่น้อง พริกสดปั่น อันนี้จะเป็นน้ำปลา มะนาวพี่น้อง แล้วจะมีมะเขือเทศ อันนี้ใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นหัวหอมใหญ่ครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการทำกันเลย นี่ครับพี่น้อง พลิกอีกด้านครับพี่น้อง นี่นะ โอ้ เหลืองงามขนาดพี่น้อง เหลืองงามกรอบ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับหนุ่มหน้ามลได้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจกันยาวๆ เลยพี่น้อง พากินพาแซ่บตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง ใกล้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองงามขนาด กรอบนอกนุ่มในนะ โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เนี่ยเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย พอเหลืองแล้วก็ตักพักใส่จานไว้ครับพี่น้อง เอาจานมาพี่น้อง ตักใส่จานให้เขาเจ้าเบิ่งดู พู้นล่ะพี่น้อง โอ้ย โอเคครับพี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป นี่ครับพี่น้อง ไข่ดาว หั่นเลยพี่น้อง มีแต่คมๆ พี่น้อง คมขนาด จัดไปบ่เนี่ย โอ้ย ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง หั่นกินพอประมาณพี่น้อง หอมขนาด ไข่ดาว เหลืองงามๆ แซ่บ ผ่านมาทางนี้ก็กินยำไข่ดาวนำกันเด้อพี่น้อง ตามสไตล์หนุ่มหน้ามลพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย หั่นเรียบร้อย มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง มาเฮ็ดน้ำยำกันพี่น้อง น้ำยำครับพี่น้องเอ้ย พริกครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อน โอ้ย ของแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำไข่ดาว น้ำตาลทรายมันละลายเข้ากันพี่น้อง หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ ผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรส ต่อไปสิแบบนาวพี่น้อง คุณนะ แซ่บแน่นอนมื้อนี้ บักนาวบีบเลยครับพี่น้อง คนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็ลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ รสชาติถือว่าโอเคครับพี่น้อง สามรสเลยพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปผมใส่หอมก่อนครับพี่น้อง หอม ใส่หอม มะเขือเทศ มะเขือเทศลงไป หลังจากนั้นก็คนพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ดาวลงไปครับพี่น้อง ไข่ดาวแล้วก็คน คนเขาเบาๆ พี่น้อง คนเบาๆ ให้เข้ากัน โอ้ย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง โอ้ย สวยงามพี่น้อง เป็นตาแซ่บ พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง อยากนำผมบ่นะ แซ่บขนาด สูตรนี้ก็สามารถไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมกินครับ ยำไข่ดาวครับพี่น้อง สามารถเอาไปทำตามได้ครับพี่น้อง ตักใส่จานครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย หนุ่มหน้ามลจัดให้อีกแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมกินครับพี่น้อง สวยงามขนาด หน้าตาสีสันสวยงาม น่ากินครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลได้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ